สวัสดีค่ะ Vickky Tarot นะคะ วันนี้มาทำดวงความรักชาวราศีธาตุน้ำบ้างนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะ ก็จะแบ่งเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน คนที่มีคู่แล้วก็ คนโสดนะคะ ก็จะมีเพิ่มคนโสดเข้ามาให้นะ ในเรื่องของดวงดาว ชาวมีนกรกฎแล้วก็ชาวพิจิกนะคะ ชาวมีนกับชาวกรกฎก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากสักเท่าไหร่นักนะคะ ส่วนชาวพิจิกเนี่ย ตอนนี้ดาว เจ้าเรือนคู่ของคุณก็คือดาวศุกร์เนาะ เดี๋ยวก่อนตอนนี้ดาวศุกร์อยู่ที่ไหน ตนุกดุมภะสัชชะพันธุอยู่ในภพพันธุ แต่ทีนี้มันไปร่วมกับดาวเสาร์เนาะ ดาวเสาร์มันก็เป็นดาวโทษทุกข์แล้วก็ มันไม่ค่อยถูกกับดาวศุกร์สักเท่าไหร่ ก็ให้ระวัง ในเรื่องของ ความโศกเศร้าที่จะเหมือนมีในเรื่องของความรักอะไรแบบเนี้ย นะคะ หรือเราก็รู้สึกว่าทำไมมันหดหู่จังเรื่องความสัมพันธ์อะไรประมาณเนี้ยหรือเราคิดมากอะไรมากขึ้นมา ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้มันอาจจะไม่เป็นเลยก็ได้นะ แล้วเดี๋ยวก่อนนะคะ แต่มันก็จะอยู่ไปแค่20วันจนถึงปลายมกราคมนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวดาวศุกร์เนี่ย มันก็จะย้าย พันธุแล้วก็เข้าไปอยู่ในภพปุตตะนะ ร่วมพระราหูนะคะ ช่วงนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่าหลายๆคนชาวลัคนาราศีพิจิกระวังจะไปลุ่มหลงอะไรกับใครที่อายุน้อยๆกว่าเนาะ <laughs> เนาะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวหมอน้องจะมาดูดวงความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก่อนเลยนะ ส่วนในเรื่องของ ดวงดาวก็ ไม่ได้เน้นเท่าไหร่นะใครที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นลัคนาราศีอะไรก็ไปผูกดวงได้นะคะใน Google นั่นแหละ แต่ต้องมีเวลาเกิดที่ชัดเจนเนาะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน อย่างหมอน้องจะแหบๆนิดนึงนะคะ เด็กถือเหรียญ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก่อนเลย ควีนดาบ เก้าไม้เท้า ก็สี่ดาบ พลังงานในช่วงเวลานี้นะคะ ความสัมพันธ์ก็ยังไม่จบมันมีการหยุดชะงักของความสัมพันธ์ไปหรือเปล่านะคะ เราอาจจะรู้สึกว่าเราโดนเอาเปรียบหรืออะไรประมาณนี้ก็เลยอาจจะอยากอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง หรือความสัมพันธ์มันก็เหมือนกับว่าพยายามที่จะ hold on ไปอะเนาะ เหมือนเราถือความสัมพันธ์ไว้ความสัมพันธ์มันก็ยัง เราก็ยังต้องการมันอยู่ แต่ว่าช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์หยุดชะงักลงไปนะหรือมันเป็นช่วงที่เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอะไรประมาณนี้ มันไม่ได้มีการพัฒนาอะไรแบบนี้นะคะ เราก็เหมือนกับพยายามที่จะยื้อเอาไว้นั่นแหละนะ พยายามจะยื้อเอาไว้นะคะ แต่ส่วนตัวของคุณเองก็เหมือนอาจจะ protect ตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะก็คือเหมือนแคร์ความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นนั่นแหละ อันนี้พลังงานรวมก่อนนะ1ดาบ ไพ่6ถ้วย ไพ่10ดาบ แล้วก็ไพ่ Temperance อ่ะ โอ้พลังงานมันเหมือนกับประมาณว่าอ่ะถึงแม้ความสัมพันธ์เนี้ยมัน คือหมอน้องมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันในบางท่านมันมีอะไรที่สะสมอ่ะมันมีอะไรที่สะสมแล้วมันก็รอคอยการจบอะไรแบบนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามคุณกับเขามันก็ยังมีความแบบ ผูกพันอะนะคนคนนี้เป็นคนที่เก่าๆของคุณเลยก็ได้หรือเป็นรักด่างใบอะไรของคุณนะคะ เอาเป็นว่ามีการตัดสินใจที่จะไปต่อความสัมพันธ์นี้นะคะแต่ว่าอาจจะต้องเหมือนกับรอให้สถานการณ์มันคลี่คลายหรือสถานการณ์มันดีก่อนอะไรก่อนเพราะในตอนนี้มันเหมือนกับ ต่างคนก็ต่างไม่ได้อยากที่จะ take action อะไรในความสัมพันธ์เนาะเพราะมันเหมือนกับว่าไม่อยากเสียเลือดเสียเนื้ออะไรประมาณนี้ไพ่10ดาบอะนะคะ ก็อาจจะต้องให้พื้นที่ ส่วนตัวอะไรแบบนี้กันก่อนนะ เดี๋ยวดูเพิ่มสิ3ไม้เท้า ไพ่แมจิเชียน แล้วก็ไพ่3ถ้วยแต่ตัวของเขาเองอาจจะพยายามที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะ ให้คุณกลับเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะใช้ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลเนาะ <laughs> เขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลๆจากคุณหรือว่าหมอน้องบอกว่าเขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่แล้วก็ตั้งใจที่จะมา เหมือนคืนดีกับคุณอยู่นะคะไพ่3ถ้วยมันขึ้นมาเนาะหรือเขา อาจจะ มาพูดปากหวานอะไรใส่คุณก็ได้คนคนนี้เป็นคนที่ดูกะล่อนถ้าเป็นผู้หญิงก็ดูเป็นแบบมารยาหญิงอะไรประมาณนี้นะคะ เขาจะรู้วิธีว่าจะทำไงให้คุณ รู้สึกดีกับเขาเนาะอาจจะเป็นคนที่พูดเก่งอะไรเก่งก็ได้นะคะพูดตะล่อมเก่งอะไรประมาณนี้แล้วก็เป็นคนที่มีเขาเรียกว่ามีแผนการอะไรแบบนี้อยู่ในใจก็ได้เนาะคือเขายังน่าจะแบบ ความสัมพันธ์นี้มันยังไม่ค่อยเหมือนเดิมนะมันไม่ค่อยเหมือนเดิมและตัวของเขาเอง หรือว่าคุณด้วยอ่ะก็ยังมีความแบบ ไม่อยากปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปอ่ะก็คือยังเสียดายไม่อยากที่จะสูญเสียนะคะ ก็อาจจะพยายามที่จะประนีประนอมก็ได้ เนาะ แต่ในบางรายอ่ะสำหรับคนที่มีปัญหาใน third party อะไรประมาณนี้ไพ่3ถ้วย เขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่บอกคุณไม่หมดนะคะหรือว่าอาจจะแบบอยากใส่หน้ากากอะไรแบบนี้ใส่คุณก็ได้มีการโกหกอะไรแบบนี้เพื่อที่จะให้คุณอยู่ต่อไปในความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ โอเค อันนี้พลังงานรวมนะราศีธนูเด่นนะคะพฤษภกันย์มังกรกุมเมถุนตุล ทีนี้จะไปดูในเรื่องของความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะ ดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณสิ ไพ่7ดาบ ไพ่8ดาบ ไพ่ The Wheel ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ไพ่เดท ไพ่ Magician ไพ่5ถ้วย <coughs> ไพ่ควีนถือเหรียญ คนคนนี้ดูเป็นคนที่มีความสับสนในตัวเองเนาะ ในตอนนี้หมอน้องมองว่าเขายังไม่พร้อมกับการสูญเสียคุณไปนะคะ ความรู้สึกของเขาก็ยังเสียดายคุณอยู่นั่นแหละ เพราะคุณเป็นโชคชะตาของเขานะ และเขาก็ยังเห็นว่าคุณน่ะ มีค่าหรือว่ามีประโยชน์กับเขานะคะ มองว่า ไอการที่เขาไปทำอะไรบางอย่างเขารู้ตัวนะ เขารู้ว่าเขามีความผิดนะคะ ในบางคนนะ เขารู้ว่าเขามีความผิดแล้วก็เหมือนไม่กล้าเผชิญหน้ากับมันไม่อยากที่จะแก้ปัญหาหรือไม่ก็ รู้สึกผิดนั่นแหละนะคะ แต่ว่าก็อาจจะทำเป็นเหมือนแก้ตัวอะไรแบบนี้ไปนะแก้ตัวน้ำขุ่นๆหรือเขาเป็นคนที่กะล่อนมีมารยาอะไรแบบนี้พยายามที่จะกลบเกลื่อนในสิ่งที่ตัวเองทำผิดก็ได้เนาะ ความรู้สึกในตอนนี้คือเขากลัวว่าคุณจะจบกับเขานะคะหรือไม่ก็เขาอาจจะจบกับคุณไปก่อนอะไรก่อนแล้วก็เกิดมาเสียดายอะไรประมาณนี้เนาะมีความสับสนในใจ นะคะ หรือมีความแบบขัดแย้งอะไรบางอย่างกับคุณนั่นแหละ ไพ่7ถ้วย ไพ่คิงถือเหรียญ ไพ่6เหรียญ แล้วก็เดี๋ยวนะ แล้วก็ไพ่6ดาบ ความรู้สึกของเขาในตอนนี้เหรอ คือหมอน้องมองว่าภายใต้ใบหน้าที่ดูนิ่งๆของเขาอะ เขาเหมือนซ่อนอะไรไว้บางอย่างซ่อนความวิตกกังวลนะคะความอึดอัดใจอะไรประมาณนี้เนาะค่อนข้างที่จะฟุ้งซ่านในเรื่องของคุณนะ แล้วก็ มองว่าเขาก็อยากให้คุณเห็นใจเขาอะไรเขาอะเหมือนเรียกร้องความสนใจแต่ว่า ไม่ได้ทำอะไรอะไม่ได้ take action อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะเอาเพราะมันดูแล้วมันเป็นพลังงานของการที่แบบ ดูนิ่งๆอะดูเหมือนใจเย็นอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ที่ใจเย็นเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรเพราะว่าเหมือนกลัวกลัวการกระทำของตัวเองมันจะไป เข้าตัวเขาอะไรแบบเนี้ยนะเขาเหมือนรอให้สถานการณ์มันคลี่คลายไปเองอะไรแบบนี้ ไพ่10เหรียญมองว่าเขาเองก็เหมือนอยากชัดเจนกับคุณเหมือนกันนะ ไพ่สองไม้เท้าคือกำลังตั้งใจหรือกำลังรอคอยว่าจะทำอะไรบางอย่างที่ชัดเจน กับคุณนะคะ ในตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากแล้วก็ไพ่ The Empress คุณก็เป็นเสมือนกับคนที่มีความสำคัญในชีวิตของเขานะ เจ็ดไม้เท้าค่อนข้างที่จะ มองว่าเขาค่อนข้างที่จะหวงคุณนะหึงหวงคุณหรือพยายามที่จะแบบไม่อยากให้ใครเข้าหาคุณนะเพราะว่าอันนี้มันขึ้น Empress ขึ้นมาเห็นไหม คุณเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาเพราะฉะนั้นเขาจะพยายามที่จะกันคนอื่นๆออกไปนะคะอันนี้มันไม่ได้หมายความว่าเขารำคาญคุณนะเจ็ดไม้เท้าในไพ่ชุดเนี้ย แต่หมายถึงว่า เขาเหมือนกับคุณมีค่าสำหรับเขามากจนเหมือนกับเขา อยากที่จะพยายามกับความสัมพันธ์เนี้ยเหมือนต่อสู้อะไรแบบเนี้ยนะคะ โอเคอันนี้ก็เป็นความรู้สึกของเขานะ พลังงานที่เห็นก็คือพฤษภกันย์มังกรนะคะตัวเองนะ แล้วก็ราศีพิจิกเด่น โอเคมีประมาณนี้ ทีนี้แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะครึ่งเดือนแรกมกราคม 2568ชึบโอ้ไพ่10ถ้วย ไพ่พระว้าวแนวโน้มดีนะเนี่ย ไพ่8ไม้เท้านะคะสำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไพ่ของชาวธาตุน้ำนะ แนวโน้มความสัมพันธ์ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ย มีโอกาสที่เขาจะติดต่อหรือสื่อสารมานะคะการเจรจาติดต่อสื่อสารระหว่างคุณกับเขาเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ไม่ได้มีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันแล้วก็เขามีโอกาสที่จะบางท่านมีโอกาสที่เขาจะมาขอเหมือน เคลียร์กับคุณหรือไม่ก็ มาเริ่มคบหากันในลักษณะแบบคู่รักอะไรแบบนี้ได้นะ มีการตกลงในความสัมพันธ์ก็แล้วกันนะคะ มีการตกลงกันว่าจะเอาอยัางไงกับความสัมพันธ์นี้นะหลายๆคู่มีโอกาสที่จะลงเอยกันนะในช่วงเวลานี้นะคะ เหมือนเขาแบบหลงเสน่ห์คุณอะ เด็กถือไม้เท้าเขาจะพูดทาบทามเกี่ยวกับ การใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันหรือการคบหากันอะไรแบบนี้นะคะหรือมีบางหรืออาจจะมีการให้คำมั่นสัญญาอะไรบางอย่างก็ได้กับคุณนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์นี้แหละ ไพ่6ดาบ สถานการณ์คลี่คลายไปค่อยๆคลี่คลายไปนะในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ว้าวไพ่2ถ้วยอะ คุณก็กลับมาอินเลิฟกันเหมือนเดิมนะคุณมีการแบบอินเลิฟกันในช่วงเวลานี้อย่างมากเลยนะคะสถานการณ์ความสัมพันธ์ของ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมีโอกาสที่จะชัดเจนหรือมีโอกาสที่เขาจะให้คำมั่นสัญญาอะไรบางอย่างกับคุณในช่วงเวลานี้นะ เนี่ยเด็กถือเหรียญคือเหมือนกับว่าเขาก็ต้องการความสัมพันธ์นี้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีสำหรับเขา นะคะช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะ ให้ความรักแก่กัน มากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะหรือเขาเองเริ่มรู้ใจตัวเองว่าเนี่ย คุณเป็นคนที่เขาต้องการนะ โอเค อันนี้ก็คือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแต่ก็ดูเป็นพลังงานไพ่ที่ดีมากนะโอเคมีพฤษภกันย์มังกรก็เมษสิงห์ธนูแล้วก็ราศีพฤษภเด่นเมษ สิงห์ธนูนะคะโอเค ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกับหมอน้องนะเดี๋ยวหมอน้องจะให้ช่องทางการติดต่อเอาไว้นะคะหรือคุณเข้าไปดูในชุมชนก็ได้นะหมอน้องจะประกาศเอาไว้นะ โอเคก็คือถ้าดูคอก็399นั่นแหละแต่ถ้าเกิดจะดูด่วนก็499นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูคนที่มีคู่นะคนที่มีคู่ คนที่มีคู่ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เป็นยังไงบ้างคนที่มีคู่ ไพ่อัศวินถือไม้เท้า ไพ่ห้าถ้วย ไพ่อัศวินถือถ้วย ไพ่เก้าถ้วย คนที่มีคู่นะคะ ในช่วงเวลานี้ ความสัมพันธ์เป็นไปได้ด้วยดีนี่ เนาะ เหมือนมีการมาหากันมีการเข้าหากัน take action อะไรบางอย่างในช่วงเวลานี้ถ้าเขาอยู่ห่างไกลคุณมีการเดินทางไปมาหาสู่กัน นะคะ เก้าถ้วยนะ แต่ว่าใครคนใดคนหนึ่งในที่นี้อาจจะทำตัวเหมือนกับคนโสดก็ได้เนาะ <laughs> ก็คือมีคู่แล้วแต่ทำตัวเหมือนคนโสดอะไรแบบนี้นะคะเหมือนกับต้องการที่จะเติมเต็มให้กับตัวเองอะไรประมาณเนี้ยเนาะ ไพ่เดท ทำไมล่ะ The Wheel of Fortune หลายๆคนที่ก่อนหน้านี้มีการเงียบหรือมีการจบลงไปของความสัมพันธ์ หมอน้องมองว่าความสัมพันธ์นี้มันยังไม่จบนะคะมันก็ยังมีโอกาสที่จะรีเทิร์นกลับมาได้นะ แล้วก็ใครที่มีในเรื่องของคู่ของคุณมีรักซ้อนมีอะไรแบบนี้ก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่า หมอน้องคิดว่ายังไง ความสัมพันธ์ของเราก็เป็นความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงนะคะ เนาะเก้าถ้วยเนี่ยมันอาจจะเป็นในลักษณะเขาไม่ได้ไปจริงจังอะไรกับใครแต่ว่าเหมือนแค่บริหารเสน่ห์อะไรแบบนี้ซะมากกว่า เนาะ ช่วงนี้อาจจะดูเงียบๆใส่กันนะคะดูเงียบๆใส่กันก็ในบางคู่มีการเดินทางหรือ take action เพื่อที่จะเข้ามาง้ออะไรแบบนี้ได้นะแต่ความสัมพันธ์น่ะอาจจะมีความรู้สึก ว่าเอ้ยมันไม่ค่อยเหมือนเดิมแล้วอะไรแล้วอะเนาะ อ่ะ มีพลังงานราศีพิจิกเด่น มีนกรกฎพิจิกเมษสิงห์ธนู นะคะ ตอนนี้มาดูความคิดและความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนาะ ความคิดและความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ โทษทีนะคะ <laughs> อ่ะ คนมีคู่ความคิดและความรู้สึกของคู่ของคุณเป็นยังไงในตอนนี้ ไพ่10ดาบ ไพ่9ดาบโอ้ยคู่ของคุณดูฟุ้งซ่านยังไงก็ไม่รู้อะ ไพ่6เหรียญ ไพ่4เหรียญนะคะ จริงๆความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันมีบาดแผลอะไรบางอย่างหรือเปล่าเนาะเขารู้สึกว่ามันสะสมอะ สะสมมาโดยตลอดแล้วก็เหมือนเขาก็ดูเหมือนอยากที่จะยุติความสัมพันธ์อะไรแบบนี้เหมือนกันนะเขาค่อนข้างคิดมากอะเนาะ มันเหมือนมีพลังงานของความเจ็บปวดรวมกับพลังงานความเครียดความคิดมากแต่ตัวของเขาเองก็เหมือนยังเป็นห่วงเป็นใยอะไรคุณอยู่นะคะทำให้การ move on จาก ก็ ไม่สามารถที่จะ move on จากคุณไปได้ง่ายๆเนาะ ไพ่สี่เหรียญเนี่ยคือเหมือนเขาติดคุณไปแล้วอะเขาเสพติดคุณไปแล้วเขาแบบต้องการที่จะอยู่ในตรงนี้เหมือนเขาหวงแหนความสัมพันธ์นี้นะเขาหวงคุณนั่นแหละ นะคะ ไพ่สี่ไม้เท้า ไพ่แปดดาบ คือหมอน้องมองว่าเขาไม่น่าที่จะอยากที่จะ เข้าไปแบบ อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเจ็บปวดนี้อีกแล้วอะเนาะ แต่ก็อีกใจหนึ่งก็กลัวการที่จะต้องโดนทอดทิ้งนะคะไพ่ Chariot แล้วก็ยังคิดว่า ความสัมพันธ์นี้ก็ลองอีกสักตั้งหนึ่งดีกว่านะเพราะว่าเขาเองก็มีความรักที่ให้กับคุณด้วยไพ่ Lover มันขึ้นมานะเขาก็ยังรักคุณอะไรคุณนะคะ ก็เพราะความรักนี่แหละที่มันทำให้เขาไม่ไปไหนเนาะคุณกับเขามีความแตกต่างกัน นะคะเขารู้สึกว่าคุณอะ เขาอะแตกต่างกันมากนะ เหมือนขาวกับดำอะไพ่ Chariot มันจะเป็นอย่างนั้นเนาะแต่ก็อย่างไรก็ตามเขาก็เหมือนอยากที่จะต่อสู้ต่อไปกับความสัมพันธ์นี้เนาะ ถึงแม้จะมีอุปสรรคอะไรแบบนี้ก็ตามบางท่านมีอุปสรรคในเรื่องระยะทางบางท่านมีอุปสรรคในเรื่องของครอบครัวแบบนี้ก็ได้นะคะและเรื่องอื่นๆนะ คิงถ้วยเขารักคุณนะเขารักคุณไพ่9เหรียญ ไพ่ เด็กถือไม้เท้าแต่ความสัมพันธ์เนี้ย เขารักคุณแต่ว่าเขาก็คิดว่า ความสัมพันธ์เนี้ยเขาก็ ถ้าเขาไม่มีคุณเขาก็อยู่ได้อะไรได้ มันเหมือนกับการที่เขามีคุณมันก็เหมือนไม่มีอะไรประมาณเนี้ยนะ ความรู้สึกเขาอะเนาะเนี่ยเพราะว่ามันพลังงานมันขึ้นไพ่10ดาบขึ้นมานะคะแต่ก็ยังอยากที่จะพยายามแล้วก็ยังอยากพูดคุยติดต่ออะไรแบบนี้อยู่ เหมือนกับกำลังดูอยู่อะนะ ทั้งๆที่เป็นคนรักกันแล้วนะ เหมือนเขาคอยดูพฤติกรรมอะไรแบบนี้เลยว่าเขาก็อยากลงทุนกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่เขารัก อ่ะอัศวินถ้วย 5ถ้วย อัศวินไม้เท้าแล้วก็ไพ่4ถ้วย ช่วงเวลานี้หมอน้องมองว่าเขา <coughs> เขารักคุณนะ แต่ว่าในช่วงเวลานี้เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์มันดูแบบแห้งแล้งยังไงก็ไม่รู้นะคะ มันดูไม่เหมือนเดิม มันดูแห้งแล้งเนาะ เขาก็อยากเข้าหาคุณ แต่หมอน้องมองว่ามันเหมือนกับว่าอ่ะงอนนะช่วงเวลานี้เขางอนคุณยังไงก็ไม่รู้นะคะ เหมือนต้องการพื้นที่อะไรประมาณนี้หรือเขาก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจอารมณ์ของตัวเองสักเท่าไหร่นักว่าเขาเป็นอะไรไปเนาะเขาไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรอะเนาะ รู้สึกอยากอยู่คนเดียว หรืออารมณ์เหมือนคนมีเมนอะ <laughs> นะอาจจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามว่าจะมีอารมณ์แบบนั้นบ่อยอะนะอารมณ์เหมือนคนแบบ อยากอยู่คนเดียวอะไรประมาณนี้หรืออยู่ดีๆก็อยากที่จะ ทะเลาะกับเราอยากมีปัญหากับเราขึ้นมาซะอย่างนั้นนะคะ เนาะหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ย อ่ะอันนี้ก็คือความรู้สึกของเขานะคะแต่ก็ยังอยากไปต่อความสัมพันธ์อยู่ นะคะแต่เขารู้สึกว่าคุณกับเขาเริ่มไม่ค่อยเหมือนเดิมแล้วนะ เมษสิงห์ธนูมีนกรกฎพิจิก แล้วก็ราศีเมถุนเด่นราศีกรกฎเด่นนะคะ อ่ะมาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคนที่มีคู่รักแล้ว ชาวมีนกรกฎพิจิกนะคะ หลายท่านก็น่าจะกลับมาทำงานกันเรียบร้อยแล้ว <laughs> ความเป็นจริงปรากฏแล้วนะคะหลังจากหยุดปีใหม่ไปไพ่สี่ดาบแนวโน้มความสัมพันธ์ ไพ่ดีวิล ความสัมพันธ์ในช่วงเวลานี้มันเหมือนกับ8ไม้เท้าอะ คุณกับเขาเนี่ยถ้ามีการเหมือนความสัมพันธ์มันดูแบบนิ่งๆเซ็งๆอะไรประมาณเนี้ยเนาะ ในช่วงเวลานี้เขาอาจจะมีการทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะไปกระตุ้นความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะเช่นในเรื่องของ18บวกอะไรแบบเนี้ย เนาะ เพราะว่าที่ผ่านมามันอาจจะเหมือนมีการหยุดชะงักของความสัมพันธ์แล้วมันก็ดูแบบสังกตายดูไม่มีความกระตือรือร้นอะไรประมาณเนี้ย ช่วงเวลานี้คุณกับเขาจะมีการสื่อสารพูดคุยกันอยู่บ่อยๆนะคะ หรือเขาจะพยายามที่จะพัฒนาความสัมพันธ์คุณกับเขานั่นแหละนะทั้งคู่เลย นะคะ อ่ะช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของการที่มีการเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่นะคะ หรือว่ามีกิจกรรมอะไรบางอย่างที่เริ่มทำร่วมกันก็ได้นะไพ่10ถ้วยในบางคนก็ มีการตัดสินใจที่จะผูกมัดกัน เนาะด้วยการแต่งงานบ้างอะไรบ้างเนาะการแต่งงานหรือบางคนแบบอาจจะย้ายมาอยู่ด้วยกันเป็นครอบเป็นครัวอะไรแบบนี้ก็ได้หรือมีการวางแผนครอบครัวได้ค่ะเนาะมีการเริ่มต้นใหม่อะไรบางอย่าง นะคะ ใน ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ เอาเป็นว่าช่วงนี้ก็ดีแต่ว่าตัวของเขาเองอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ดูเครียดซีเรียสบ้างหรือว่าดูจริงจัง กับความสัมพันธ์มากจนเกินไปอาจจะมาพูดเรื่องการแต่งงานการใช้ชีวิตคู่อะไรอย่างนี้กับเรานะคะ โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับคนมีคู่นะคะคนมีคู่ก็ถือว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะดี อ่ะกุมเมถุนตุลพฤษภกันมังกร ราศีมังกรเด่นนะคะโอเค ทีนี้ สุดท้ายแล้วของเราก็คือ คนโสด คนโสดคนโสดเป็นยังไงเอ่ยคนโสดนี่หมอน้องใช้ไพ่ใหม่ให้เลยนะเนี่ยไพ่ชุดใหม่ คนโสดชาวธาตุน้ำว้าว4 potion โอ้เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งในเรื่องของความรัก <laughs> ไพ่เทรน นะคะ ไพ่5 6 8 potion ไพ่5 6 7 8 8เหรียญนะคะ อ่ะในช่วงเวลานี้สำหรับคนโสดเนาะ มันเหมือนกับประมาณว่าไอ้คนที่เราไม่ชอบมันก็มาชอบเราส่วนไอ้คนที่เราชอบก็ไม่ชอบเราซะงั้นนะคะ มันเบื่อเบื่อหน่ายๆในเรื่องของความรักไม่ค่อยสนใจในเรื่องของความรักหรอกนะ ตัวของคุณเองอ่ะก็เหมือนกับอาจจะเจอกับความสัมพันธ์อะไรที่แบบมันไม่ยั่งยืนก็ได้หรือมันเคยมีปัญหาในความสัมพันธ์แล้วก็มีการจากกันไปห่างเหินกันไปอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะในตอนนี้คุณก็เลยมาโฟกัสในเรื่องของการงานเนาะ6เหรียญนะคะ6เหรียญ เดี๋ยวนะ6เหรียญ การงานแล้วก็การเงิน9ไม้เท้าอาจจะอยากต้องการ พื้นที่อะไรแบบนี้ส่วนตัวซะส่วนใหญ่นะคะไพ่ The Chariot ไพ่ The Chariot แล้วก็ไพ่ Ace of Present ดูจากพลังงานไพ่เนี่ยเนาะ คุณมีแนวโน้มที่อาจจะเจอกับชาวต่างชาตินะคะ อะไรแบบนี้ได้เหมือนกันมีคนที่ค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างอะไรกับคุณอาจจะมีการเข้ามาจีบคุณอะไรกับคุณก็ได้เนาะแต่ตัวของคุณเองอาจจะยังต้องการพื้นที่ส่วนตัวไพ่เก้าไม้เท้าหรือต้องการ ดูก่อนคบหาดูใจอะไรแบบนี้ก่อนนะคะไม่ได้ต้องการที่จะรีบร้อนอะไรแบบนี้เนาะAce of Present มีโอกาสได้รับของขวัญของฝากอะไรแบบนี้ได้นะคะ หรือไม่ก็ มีคนที่อยากจะมาเริ่มต้นอะไรกับคุณแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะแต่หมอน้องมองว่าคุณน่าจะโฟกัสในเรื่องของการหาเงินซะส่วนใหญ่เพราะว่ามันขึ้นไพ่สี่ถ้วยขึ้นมาซึ่งคุณแบบเบื่อเบื่อหน่ายๆในเรื่องของความรักอะ มันเหมือนกับเราอาจจะเคยมีปัญหาในเรื่องของความรักมาโดยตลอดนะคะมันก็เลยกลายเป็นคนที่แบบเข็ดหลาบเนาะ อาจจะยังไม่ได้เจอคนที่ใช่ในช่วงเวลานี้ก็ได้นะคะ มีนกรกฎแล้วก็พิจิกเหรอชาวพิจิกจริงๆแล้วชาวพิจิกเนี่ยก็ มีโอกาสที่จะเจอคู่ได้นะ ไปจนถึง13พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะเพราะว่ามันมีดาวพฤหัส5ที่อยู่ในเรือนคู่นะคะ แล้วก็มีมฤตยูอยู่ในเรือนคู่ก็ได้ ถ้าเกิดว่าเจอทางโซเชียลออนไลน์ชาวต่างชาติอะไรแบบนี้จะถูกโฉลก มากกว่าปกตินะแล้วก็ ตอนนี้ดาวเจ้าเรือนคู่ของคุณก็คือดาวศุกร์มันไปร่วมกับเสาร์ก็ หลายๆคนน่ะจะมีความรู้สึกแบบหดหู่อะไรแบบนี้ก็ได้มันเหมือนกับประมาณว่าอารมณ์หดหู่อะไรแบบนี้บางคนก็อาจจะอยากมีคู่มากแล้วก็มันก็ไม่ได้อย่างใจอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามันยังไม่เจอก็ได้นะคะทำให้เรารู้สึกมีความ ว้าเหว่เศร้าหมองอะไรได้เหมือนกันนะเนี่ยเนาะ <laughs> ช่วงนี้ก็อากาศเย็นด้วยสำหรับคนโสดอะนะคะแต่ว่ามันก็เราก็อาจจะเก็บตัวอะไรแบบนี้ก็ได้เพราะมันไม่ได้อย่างใจเราอะเนาะโอเคก็ประมาณนี้นะคะ พลังงานเดี๋ยวนะพลังงานมีแค่ชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์นะคะแต่ตัวของคุณเองก็ดูเป็นคนที่หาคู่ยากอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ามันขึ้นราศีสิงห์ขึ้นมาเนี่ย ถึงแม้เราจะเป็นชาวธาตุน้ำแต่เรามีหัวใจของ ราชสีห์เนาะมันก็อาจจะหมายถึงว่าเราดูเป็นคนที่ข่ม คนอะไรแบบนี้นิดนึงเราหาคู่ยากอะค่ะ เราอาจจะดูเป็นราชนิกูลอะไรแบบนี้นิดนึงคนก็ไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้เราเนาะ ส่วนในคนที่เราไม่ชอบก็จะมาจีบเราจังเลยอะไรประมาณเนี้ย <laughs> เนาะอ่ะโอเค ประมาณนี้นะคะ อยากดูดวงส่วนตัวก็มาดูได้นะ เดี๋ยวให้ช่องทางการติดต่อเอาไว้นะคะ ก็เป็น LINE ID นะ หมอน้องอาจจะเขียนไว้บน cover ของไอ้นี่เลยก็ได้นะคะ ถ้าเขียนทันนะ <laughs> โอเค รักษาสุขภาพด้วยนะคะ เนี่ยหมอน้องก็เจ็บคอตลอดเลย พยายามที่จะทำคลิปให้ตลอดเลยนะคะโอเค วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ